กราบสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับ วันนี้พ่อพราหมณ์มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์นะขอรับมาแนะนำพระเครื่องดีๆพระเครื่องเด่นๆพระเครื่องดังๆปังๆแห่งยุคนะฮะ พอดีมี เอฟ ซี ท่านถามมาเยอะแล้วก็ท่านหามา เยอะแล้วก็ท่านคล้ายๆว่าพ่อพราหมณ์บูชามารอบแรกก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ และอีกอย่างหนึ่งพ่อพราหมณ์ก็ต้องการที่จะมาเก็บไว้เป็นกรุด้วยนะฮะเป็นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นะในการที่จะ สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะฮะพระรุ่นนี้นี่เป็นสมเด็จมหาลาภ นะฮะเนื้อเงินของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูด็อกเตอร์วิลาศกาญจนธรรม นะฮะ นี่พ่อพราหมณ์ไปบูชา ต่อมาจากเพื่อนที่ท่านแอดมินที่ท่านบูชาตรงมาจากเว็บวัดท่าขนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนมากที่แบ่งให้บูชาแต่พ่อพราหมณ์ก็อยากจะเก็บเอามาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตสมเด็จองค์ปฐมเนื้อเงินบริสุทธิ์เนี่ยสร้างเพียงแค่ แปดพัน องค์นะฮะ สร้างเพียงแค่ แปดพัน องค์ดังนั้นก็คนที่จะมีไว้ในครอบครองนะฮะ โอ้โหถ้าเทียบกับประชากรคนไทยก็ หนึ่งแสนคนนะจะมีสิทธิ์ได้ครอบครองสัก หนึ่งองค์นะฮะ สมเด็จ นะสมเด็จมหาลาภ นะเนื้อเงินนะฮะสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินเนี่ยเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะ สร้างมาจากชนวนสมเด็จพ่อองค์ปฐมปางห้ามสมุทรสมเด็จพ่อองค์ปฐมปางห้ามสมุทรเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านได้ สร้างเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่นะฮะ แล้วก็เก็บชนวนที่เหลือเอาไว้นะฮะเท่ากับว่ามีการพุทธาภิเษกสองครั้งก็คือพุทธาภิเษกเมื่อ ตอนยี่สิบแปดเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่แล้วหนึ่งรอบนะฮะครั้งนี้ก็มาสร้างเป็นสมเด็จมหาลาภนะฮะเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะวัดท่าขนุนนะครับ นี่นะฮะ ก็พุทธาภิเษกเมื่อวันที่สามเดือนมิถุนายนปีหกหกที่ผ่านมานี้เองนะฮะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลาการจนธรรม นะฮะถามว่าพระเครื่องรุ่นนี้ ดีด้านใด ต้องบอกว่าที่สุดแห่งยุคหมายถึงอะไร ยุคนี้ นะฮะ ประชากรโลกหรือว่าพวกเราเนี่ยชาติไทยชาวไทยขาดอะไรเนี่ยพระท่านทำให้หมด หมายถึงว่ายุคนี้เป็นยุคโรคระบาดเป็นยุคของสงครามเป็นยุคเศรษฐกิจถดถอยเป็นยุคของภัยพิบัตินะฮะ พระเครื่องรุ่นนี้สมเด็จพ่อนะฮะ มหาลาภรุ่นนี้ ท่านทำให้ครบเครื่องทั้งหมดนะฮะป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ป้องกันภัยพิบัติได้ป้องกันโรคระบาดได้ ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของภัยสงครามได้ป้องกันภัยอันตรายจากมนุษย์และอมนุษย์ นะป้องกันคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์คุณศัพท์คุณแจ้งคุณดาวลมเพลลมพัดสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายให้สะท้อนกลับไปหาผู้กระทำเองนะฮะ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐม เนื้อทองคำของวัดท่าขนุนนะฮะมาประทับอยู่ที่สมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงิน นะครับผมมีมหาลาภนำ องค์นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าพระท่านทำให้อย่างเต็มกำลังท่านทำให้อย่างเต็มที่สุด นะฮะที่สุดก็หมายถึงว่า อานุภาพของคุณพระพุทโธอปมโนคุณพระธรรมโมอปมโนคุณพระสังโฆอปมโนพระแม่ครูบาอาจารย์มีเท่าไหร่ ท่านประจุพลังมวลสาร นะประจุพลังแผ่ซาบซ่านเอิบอาบอยู่ในเหรียญนี้ สมเด็จมหาลาภเนื้อเงินด้านหลังก็จะเป็นยันมหาลาภเงินล้านนะฮะด้านข้างๆก็จะเป็นอักขระ นะฮะพระคาถาเงินล้าน นะฮะพระครูดรวิรการจนะธรรมวัดท่าขนุนนะฮะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดยังไม่ได้มีไว้ในครอบครองอยู่ยังไม่ได้มีไว้ในบูชาหรืออยากที่จะบูชาเอาไว้ เพื่อเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้กับบ้านให้กับเรือนให้กับธุรกิจให้กับการงานให้กับชีวิตให้กับครอบครัว ก็บูชาไว้นะฮะ ราคาไม่ได้แรงนะนี่เนื้อเงินแท้ๆนะฮะเนื้อเงินแท้ๆถ้าของวัดท่าขนุนเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ราคาสูงฮะแต่ครั้งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ให้ลูกหลานได้บูชาในราคาที่เราจับต้องได้แบบสบายๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าเข้ากับยุคเศรษฐกิจด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดสร้างขึ้นมาต้องการที่จะหาทุนไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะฮะที่เรียนดีแต่ขาดทุนการศึกษา นะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราบูชาพระ รุ่นนี้ นะก็คือสมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ ร่วม ทุนการศึกษาร่วมทำบุญทุนการศึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กด้วย นะครับผมแล้ว แอดมินท่านก็จ่ายเงินให้กับทางวัดท่าขนุนทุกบาททุกสตังค์แล้วนะฮะ เพราะพามเอา ขอบูชาต่อจากเพื่อนแอดมินท่าน นะฮะเพราะพราหมณ์เอามาทำเป็นกองบุญกองบุญพ่อพราหมณ์ก็หลักๆก็เป็นกองบุญของวัดท่าซุงกองบุญของวัดท่าขนุนเป็นหลักๆวัดเขาวงมั่งวัดหลุกตามามั่งนะอันมีบูรณะโบสถ์ทองคำเป็นที่วัดท่าซุงเป็นที่สุด นะถ้าเกิดท่านใดบูชาพระต่อจากพ่อพราหมณ์ก็พ่อพราหมณ์บวกไปนิดนึงฮะ ไม่ได้บวกเยอะบวกไปนิดนึงเอาไปทำเป็นกองบุญนะฮะ นะดังนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดอยากที่จะเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้เป็นกรุเป็นสมบัติเป็น สักครั้งหนึ่งในชีวิตเรียกว่ามีการพระแต่ละรุ่นนี่สร้างครั้งเดียวฮะ ไม่ได้สร้างหลายครั้งหมดแล้วก็คือหมดเลยอย่างพระรุ่นนี้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเปิดให้จองประมาณสี่สิบเก้านาทีก็หมดเนี่ยเหรียญสมเด็จพ่อมหาลาภเนื้อเงินเนี่ย ให้ให้จองสี่สิบเก้านาทีที่วัดท่าขนุนก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่นะฮะสมเด็จมหาลาภเนื้อเงินท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามร่วมบุญกับพ่อพราหมณ์ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ